เช็คด่วน 700,000 กว่ารายส่อแววชวดเงินเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักที่รับฟังข่าวสารในช่องปุ้ยจ๋าทุกท่าน วันนี้นะคะปุ้ยจ๋าก็มาพร้อมกับข่าวของมาตรการเยียวยาเกษตรกรเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารกันนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ กดไลค์กดแชร์ออกไปถ้าเป็นประโยชน์นะคะ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 นายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าหลังจากครม.มีการอนุมัติโครงการเยียวยาเกษตรกร เดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนว่า เกษตรกรที่เคยขึ้นทะเบียนให้เร่งไปดำเนินการตรวจสอบจากต้นสังกัดก่อนว่าฐานะของทะเบียนเกษตรกรขณะนี้เป็นอย่างไร เพื่อป้องกันการตกหล่นเพราะขั้นตอนการคัดเลือกเกษตรกรขณะนี้เกือบสมบูรณ์แล้ว และล่าสุดนะคะกรมส่งเสริมการเกษตรนำข้อมูลทะเบียนเกษตรกรหน่วยงานอื่นมาตรวจความซ้ำซ้อนกับทะเบียนเกษตรกรชบก.ของกรมส่งเสริมการเกษตรปี 2562 ถึง 2563 แยกหัวหน้าครัวเรือน 6.196 ล้านครัวเรือน สมาชิก 10.136 ล้านครัวเรือน จากก่อนการตรวจสอบความซ้ำซ้อนมีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนทั้งหมด 2.239 ล้านราย แบ่งเป็นทะเบียนเกษตรกรที่พบเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน 1.83 ล้านราย ในจำนวนนี้เป็นหัวหน้าครอบครัว 1.354 ล้านราย เป็นสมาชิกในครอบครัว 4.76 แสนราย ในจำนวนนี้ไม่พบเลขที่บัตรประชาชน 4.09 แสนราย และยังมีทะเบียนของกรมปศุสัตว์จำนวน 2.69 ล้านราย กรมประมง 4.36 แสนราย สำหรับทะเบียนชาวสวนยางพารานะคะ จากการยางแห่งประเทศไทย มีเกษตรกรลงทะเบียน 1.756 ล้านราย ในจำนวนนี้เป็นทะเบียนเกษตรกรที่มีเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน 1.478 ล้านราย แบ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว 1.114 ล้านราย เป็นสมาชิกในครอบครัว 3.63 ล้านราย ในจำนวนทั้งหมดไม่พบเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน 2.781 แสนราย ทางด้านทะเบียนชาวไร่อ้อยนะคะ ข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย พบว่ามีจำนวน 4.384 แสนราย เป็นทะเบียนเกษตรกรที่มีเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน 3.135 แสนราย แบ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว 2.181 แสนราย เป็นสมาชิกครอบครัว 9.54 หมื่นราย ในส่วนของทะเบียนชาวไร่ยาสูบนะคะ จากการยาสูบแห่งประเทศไทยพบว่ามีจำนวน 3.35 หมื่นราย เป็นทะเบียนเกษตรกรที่มีเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน 3.06 หมื่นราย แบ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว 2.01 หมื่นราย เป็นสมาชิกในครอบครัว 1.04 หมื่นราย ในจำนวนทั้งหมดไม่พบเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน 2,943 ราย และมาที่กรมหม่อนไหมนะคะ มีจำนวน 3.96 หมื่นราย เป็นทะเบียนเกษตรกรที่มีเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน 3.51 หมื่นราย แบ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว 2.01 หมื่นราย เป็นสมาชิกในครอบครัว 1.15 หมื่นราย ในจำนวนทั้งหมดไม่พบเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน 4,430 ราย สำหรับผู้ที่ไม่พบเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนั้น อาจจะไม่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร ดังนั้นจะต้องเข้าไปติดต่อหน่วยงาน เพื่อตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง ในการยืนยันการเป็นเกษตรกร ซึ่งมีอยู่ประมาณ 700,000 กว่าราย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าวสารที่ปุ้ยจ๋าได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ค่ะ คลิปนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดไปนะคะ ปุ้ยจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ กดไลค์ กดแชร์ออกไปถ้าเป็นประโยชน์นะคะ